กลางดึกคืนหนึ่ง คุณลืมตาตื่นขึ้นมาท่ามกลางความมืด ทุกอย่างในห้องดูปกติ เงียบสงบ จนกระทั่งคุณพยายามจะขยับตัว วินาทีนั้นคุณพบว่าแขนขาหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้กับเตียง พยายามจะตะโกนเรียกคนช่วย แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาแม้แต่นิดเดียว ความตื่นตระหนกเริ่มก่อตัว พร้อมกับความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองคุณอยู่ ความรู้สึกนี้ที่คนโบราณเรียกว่า ผีอำ อาจฟังดูเหมือนเรื่องลี้ลับที่น่าหวาดกลัวที่สุด แต่ในซีรีส์นี้ ผมไม่ได้จะพาคุณไปล่าท้าผี หรือไปบุกบ้านร้างที่ไหนครับ แต่ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปสำรวจ ระบบรักษาความปลอดภัยที่ซับซ้อนที่สุดในโลก นั่นคือร่างกายของคุณเองครับ เราจะไปหาคำตอบกันว่าทำไมสมองถึงต้องสั่งให้ร่างกายเราเป็นอัมพาตในทุกๆคืน ทำไมสวิตช์ที่ควรจะปิดสนิทถึงเกิดอาการรวนจนเราตื่นขึ้นมากลางคัน และเงาดำที่หลายคนเห็นตรงปลายเตียง แท้จริงแล้วร่างกายกำลังเล่นตลกอะไรกับเราอยู่กันแน่ จากความกลัวระดับตำนาน เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นความเข้าใจระดับโมเลกุล เพราะเรื่องที่เราคิดเป็นไสยศาสตร์ บางทีอาจจะเป็นวิศวกรรมชีวภาพที่น่าทึ่งที่สุดก็ได้ครับ และเรื่องราวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคุณเพียงคนเดียว แต่มันคือประสบการณ์ร่วมของมนุษยชาติครับ บนเกาะนิวฟาวแลนด์มีตำนานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งที่เล่าต่อกันมานานครับ เกี่ยวกับหญิงชราลึกลับ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า The Old Hag เธอมักจะย่องเบาเข้ามาในยามวิกาล ไม่ใช่เพื่อขโมยของนะครับ แต่เธอจะปีนขึ้นมาบนเตียง แล้วนั่งทับลงไปที่ หน้าอกของคนที่กำลังหลับลึก เพื่อกดให้เหยื่อขยับตัวไม่ได้ และหายใจไม่ออก ฟังดูคุ้นๆ เหมือนเรื่องที่ปู่ย่าตายายเราเคยเล่าให้ฟังไหมครับ แต่ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราข้ามมหาสมุทรไปที่ญี่ปุ่น อาการเดียวกันนี้กลับถูกอธิบายว่าเป็นฝีมือของวิญญาณที่ใช้เชือกโลหะมัดร่างกายไว้ หรือที่เรียกว่าคานาชิบาริ ส่วนในไทยเราเรียกสิ่งนี้ว่า ผีอำคำถามที่น่าสนใจกว่าเรื่องผีก็คือ ในยุคโบราณที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีการแชร์เรื่องสยองขวัญข้ามทวีป ทำไมคนแคนาดา คนญี่ปุ่น และคนไทย ถึงจินตนาการเห็นผีที่มีพฤติกรรมเหมือนกันเป๊ะขนาดนี้ครับ ทำไมต้องมาตอนกึ่งหลับกึ่งตื่น ทำไมต้องล็อกแขนขา และที่สำคัญทำไมต้องเล็งเป้าไปที่หน้าอกเหมือนกันหมด เป็นไปได้ไหมครับว่า ต้นตอของเรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้มาจากสิ่งลี้ลับภายนอก แต่เป็นประสบการณ์ร่วมที่ถูกเขียนโปรแกรมไว้อยู่แล้ว ในร่างกายมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องวิญญาณหรือไม่ แต่ทันทีที่คุณล้มตัวลงนอน ร่างกายของคุณกำลังเข้าสู่โหมด โรงงานที่ซับซ้อน และอาการผีอำอาจจะเป็นแค่สัญญาณเตือนภัย จากเครื่องจักรชีวภาพที่กำลังรวนครับ ถ้ามันไม่ใช่ผี แล้วใครเป็นคนสั่งให้ร่างกายเราเป็นอัมพาตคำตอบซ่อนอยู่ในช่วงเวลาเสี้ยววินาที ที่สมองกับร่างกายสื่อสารกันผิดพลาดครับ ในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกรอยต่อมรณะของการนอนหลับ ไปดูกันว่าเมื่อสมองตื่นก่อนร่างกาย ความโกลาหลระดับโมเลกุลมันหน้าตาเป็นยังไงครับ เคยสังเกตไหมครับว่า การตื่นนอนของมนุษย์เรา มันไม่ใช่แค่การกดสวิตช์ปุ๊บ แล้วติดปั๊บเหมือนหลอดไฟ แต่มันเหมือนการบูตเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ต้องรันระบบทีละขั้นตอนมากกว่าครับ ปกติแล้ว ธรรมชาติเขียนโปรแกรมมาให้ สมองและร่างกายต้องออนไลน์ขึ้นมาพร้อมกันเป๊ะๆในเสี้ยววินาที สมองตื่น ร่างกายขยับ แล้วคุณก็ลุกไปใช้ชีวิต แต่ผีอำคือบั๊กทางเทคนิคที่เกิดขึ้นเมื่อกระบวนการนี้ผิดคิวครับ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ เช้าวันหนึ่ง คุณกดปุ่มเปิดคอมพิวเตอร์ หน้าจอติดแล้ว เมาส์ขยับได้แล้ว โปรแกรมทุกอย่างรันขึ้นมาหมดแล้ว แต่คุณกดคีย์บอร์ดเท่าไหร่ ตัวหนังสือก็ไม่ขึ้น ตัวเครื่องนิ่งสนิทไม่ตอบสนองคำสั่งใด ๆ ทั้งสิ้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตอนโดนผีอำครับ สมองของคุณหรือซอฟต์แวร์ได้ตื่นขึ้นมาเต็มร้อยแล้ว คุณมีสติได้ยินเสียงแอร์ ได้ยินเสียงรถขับผ่านหน้าบ้าน คุณพยายามตะโกนสั่งงานลงไปที่แขนขาว่า เฮ้ย ขยับสิ ตื่นได้แล้ว แต่ร่างกายของคุณหรือฮาร์ดแวร์มันยัง shutdown อยู่ครับคำสั่งที่คุณส่งไปเหมือนถูกตัดสายทิ้งกลางทางไปไม่ถึงกล้ามเนื้อ ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อสมองที่ตื่นตัวเต็มที่ พบว่าตัวเองสูญเสียการควบคุมยานพาหนะที่ชื่อว่าร่างกายไปโดยสิ้นเชิง ความตื่นตระหนกจึงเกิดขึ้นทันที แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งโทษว่าร่างกายพังนะครับ เพราะสายไฟในตัวคุณไม่ได้ขาด และร่างกายก็ไม่ได้ลืมตื่น ความจริงที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ร่างกายของคุณจงใจตัดสายไฟทิ้งต่างหากครับ มันมีระบบนิรภัยบางอย่างที่สั่งล็อกตายกล้ามเนื้อของคุณไว้ ไม่ให้ขยับแม้แต่มิลลิเมตรเดียว เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง ระบบนี้มีไว้ทำไม และใครเป็นคนกดปุ่มล็อกคำตอบซ่อนอยู่ในสารเคมีบางตัวที่ทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตูครับ ในตอนหน้าผมจะพาคุณไปรู้จักกับฮีโร่ที่ถูกเข้าใจผิด ไปดูกันครับว่าระบบล็อกล้อที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อช่วยชีวิตคุณ หน้าตามันเป็นยังไงครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคืนนี้คุณฝันว่ากำลังวิ่งหนีเสือโคร่งตัวมหึมาในป่าดงดิบ ในฝันคุณสับตีนแตก กระโดดข้ามขอนไม้ หัวใจเต้นรัวเร็วเพื่อเอาชีวิตรอด คำถามคือ ถ้าหากร่างกายของคุณตอบสนองตามความฝันนั้นจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณคงจะลุกขึ้นมาวิ่งชนกำแพงห้องนอน กระโดดพุ่งทะลุหน้าต่างชั้นสอง หรือเผลอถีบคนข้างๆ ตกเตียงไปแล้วแน่ๆ และนั่นอาจหมายถึงจุดจบของชีวิตคุณได้เลย ที่มนุษยชาติรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ โดยไม่สูญพันธุ์จากการนอนดิ้น ก็เพราะธรรมชาติได้ติดตั้งสวิตช์นิรภัยไว้ในตัวเราครับ และชื่ออย่างเป็นทางการของมันคือ REM Atonia ครับคำว่า atonia แปลว่าการไม่มีความตึงตัวของกล้ามเนื้อ หรือพูดง่ายๆ คือ สภาวะที่กล้ามเนื้อของคุณถูกตัดขาดจากคำสั่งสมองโดยสิ้นเชิง กลไกนี้ทำงานแยบยลมากครับ เมื่อสมองของคุณเข้าสู่โหมดความฝัน และเริ่มฉายหนังแอคชั่นในหัว ก้านสมองจะส่งสารเคมีพิเศษกลุ่มหนึ่ง เช่น กาบาและไกลซีน ลงไปที่ไขสันหลังของคุณทันที สารเคมีพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนด่านตรวจครับ มันจะคอยสกัดกั้นคำสั่งการเคลื่อนไหวจากสมอง ไม่ให้ส่งไปถึงกล้ามเนื้อแขนและขา เปรียบเหมือนกับคุณกำลังเหยียบคันเร่งรถจนมิด เครื่องยนต์คำรามลั่น สมองตื่นตัวในฝัน แต่รถไม่พุ่งไปชนกำแพง เพราะคุณใส่เกียร์ว่างเอาไว้ครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้ มันช่วยล็อกตัวคุณไว้กับที่นอน เพื่อให้คุณผจญภัยในโลกความฝันได้อย่างปลอดภัย แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อระบบนี้ทำงานดีเกินไป หรือนานเกินไปนิดหนึ่งครับ ในสภาวะผีอำคุณตื่นขึ้นมาแล้ว สติคุณกลับมาแล้ว คุณพยายามจะเข้าเกียร์เพื่อขยับรถ แต่สารเคมีที่ทำหน้าที่เป็นด่านตรวจ มันยังไม่ยอมสลายตัวไปครับ มันยังคงทำหน้าที่ล็อกล้อคุณไว้อย่างแข็งขัน ตามคำสั่งสุดท้ายที่ได้รับมาว่า ห้ามขยับ เดี๋ยวเจ็บตัว ดังนั้นความรู้สึกอึดอัดขยับไม่ได้ที่เรากลัวกันนักหนา จริงๆ แล้วมันไม่ใช่การกระทำของผีร้ายที่จ้องจะเอาชีวิต แต่มันคือความหวังดีของร่างกายที่พยายามปกป้องคุณจากตัวคุณเองครับ แต่ถ้ามันเป็นแค่ระบบความปลอดภัยทำไมเราถึงเห็นปีศาจด้วยล่ะครับทำไมต้องเป็นเงาดำ ทำไมต้องเป็นผีแม่ม่าย ทำไมเราไม่เห็นเทวดาหรือทุ่งดอกไม้สวยๆบ้าง คำตอบซ่อนอยู่ในส่วนลึกของสมองที่พยายามจะแต่งเรื่องเพื่ออธิบายความผิดปกตินี้ครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาโดนผีอำเราถึงต้องเห็นเงาดำหรือผีเหมือนกันไปหมด ทำไมสมองไม่สร้างภาพลูกแมวน่ารัก หรือทุ่งลาเวนเดอร์ขึ้นมาปลอบใจเราบ้าง คำตอบอยู่ที่ส่วนลึกที่สุดของสมองที่เรียกว่าอะมิกดาลา แอมิกดาลาครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นสัญญาณการขโมยประจำตัวเรา ในวินาทีที่คุณตื่นมาแล้วขยับตัวไม่ได้ สัญญาณการขโมยตัวนี้จะกรีดร้องลั่นทันทีครับว่า อันตรายเรากำลังถูกโจมตี ความกลัวจะพุ่งสูงขึ้นขีดสุด และเมื่อสมองส่วนเหตุผลพยายามถามว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมหายใจไม่ออก ทำไมขยับไม่ได้ แต่ไม่มีคำตอบส่งกลับมาจากร่างกาย สมองของคุณจึงต้องสวมบทเป็นนักแต่งนิยายจำเป็นครับ มันจะรีค้นหาข้อมูลในคลังความทรงจำของคุณว่า สถานการณ์แบบไหนนะ ที่ทำให้เราอึดอัดหายใจไม่ออกและขยับไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนไทย สมองอาจจะดึงภาพผีแม่ม่ายหรือเปรตออกมา ถ้าคุณเป็นคนตะวันตกอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือแม่มด หรือถ้าคุณกลัวโจร คุณก็จะเห็นคนแปลกหน้าถือมีด ภาพหลอนที่คุณเห็นจึงไม่ใช่ปีศาจจากนรกครับ แต่มันคือภาพสะท้อนความกลัวที่สมองของคุณสร้างขึ้นมาสดสดร้อนร้อนๆ เพื่อพยายามอธิบายสภาวะร่างกายที่กำลังผิดปกติ ดังนั้นเมื่อคุณรู้ความจริงข้อนี้แล้ว ครั้งหน้าที่คุณโดนผีอำอย่าพยายามสวดมนต์ไล่ผีครับ เพราะผีอยู่ในหัวคุณเอง และอย่าพยายามออกแรงดิ้นสุดชีวิต เพราะนั่นจะยิ่งทำให้สมองตื่นตระหนก วิธีกู้ระบบที่ดีที่สุด คือการส่งสัญญาณบอกสมองว่า ฉันโอเคครับ ให้คุณเลิกโฟกัสที่แขนขาใหญ่ ๆ ที่ถูกล็อกอยู่ แต่ให้เปลี่ยนไปโฟกัสที่กล้ามเนื้อเล็ก ๆ แทนครับ เช่น ปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วเท้า หรือกลอกลูกตาไปมา เพราะกล้ามเนื้อพวกนี้มักจะเป็นส่วนแรกที่หลุดจากการล็อกของสารเคมีครับ พอคุณขยับนิ้วได้นิดเดียว สมองจะได้รับสัญญาณว่า เฮ้ย ขยับได้แล้วนี่ และสัญญาณเตือนภัยก็จะถูกตัดลงทันที เงาดำก็จะหายไป และคุณก็จะตื่นขึ้นมาอย่างปลอดภัยครับ ย้อนกลับไปที่เรื่องเล่าจากเกาะนิวฟาวแลนด์หรือญี่ปุ่นในตอนแรกนะครับ ตำนานเหล่านั้นไม่ได้เป็นเรื่องโกหกครับ ความรู้สึกกลัวเป็นของจริง ความรู้สึกถูกทับเป็นของจริง เพียงแต่ตัวร้ายในเรื่องนี้ไม่ใช่แม่มดหรือวิญญาณอาฆาต แต่มันคือกลไกการนอนหลับที่ทำงานซื่อตรงเกินไปหน่อยก็เท่านั้นครับ สำหรับซีรีส์นี้ ผมหวังว่าคืนนี้คุณจะนอนหลับฝันดี และถ้าบังเอิญตื่นมากลางคัน ก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่า ร่างกายของคุณกำลังทำหน้าที่ปกป้องคุณอย่างดีที่สุดแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ผีอำในรูปแบบไหนบ้าง หรือมีเรื่องรอบตัวเรื่องไหนที่คุณสงสัยว่ามันทำงานอย่างไงกันแน่ ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันสำหรับวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ